เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมแบ็คแฮมเองวันนี้ผมจะมา สุ่ม อ่า จริงๆผมอยากได้คาตานะใหม่นะ นี่เป็นคาตานะไฟนะ ในลึกในใจก็อยากสุ่มนะ แต่ว่าครั้งที่แล้วมันสุ่มออกง่ายเกินไป กำแพงอันนี้ก็สวยนะ แต่ว่า skin ปืนผมไม่ครบไง ตอนนี้เรามาตามล่า skin ปืนกันก่อน เอาละ เกม bug เกม bug เลยเน็ตผมไม่ดีวะ นี่ของสะสมเราก็รับไปก่อนเลย โอ้โหเน็ตไม่ดีขอรีเน็ตแป๊บนึง โอเคได้ละ นี่เราก็รับของไปก่อนเลย เป็นฤกษ์งามยามดี คือที่ผมอยากได้ก็น่าจะเป็น ซองควงนะ ที่เรียกกันซองควงซองควง ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะอาวุธ ไหน นี่จริงๆ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าลองสุ่มๆไป ในใจก็อยากได้อันนี้นะ damage แม่นยำแต่ว่า อันนี้มันโกง อัตราการยิงความเร็ว reload คือลั่นไวจัด สุ่มสัก กล่อง ยี่สิบสี่ชั่วโมง คูปองลดราคาไป โอ้โหไม่ออกโอ้โหไม่ออก ผมมีพันสี่คือผมใส่หมดเลย มันคุ้มไหม ลบทีละสองร้อยเนี่ย ก็บวก อันนี้ได้ห้าร้อยถ้าสิบอันได้พันหนึ่ง ก็เหมือนเดิม เรา เราเอาจัดทีละสิบดีกว่า ไปลบไป มาไหม ยังไม่ออก ไป ไป ไปเว้ย ไม่ออกว่ะทุกคน โอ้โหพัน หรือว่าคลิปที่แล้วเรามันออกง่ายเกิน ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ เกลือ